รถตักมีปัญหาแล้วครับ ก็ขยับอย่างไหนไม่ตีเนาะ เรียนนี้เนาะ ตับพื้นเดี๋ยวสู้ที่ตับพื้นเป็น พวกเครื่องขี้บ้าเลยตับพื้น โอ้ ระวังโดนขาเด้อ เอาตัวเล็กก่อนก็ได้อะเรียนตัวเล็กช่วยกันหน่อยไปหนึ่ง หาเรียงให้สวยหนึ่งบาทเด้อ เอาขึ้นลำบากมากเลย เพราะนั้นคนเอาขึ้นจะร้องไห้ อืม น่าจะให้ช่างมาทำแต่เช้าพรุ่งนี้ จะด่าแล้วหรือไม่ได้
มีต้นสะเดาด้วย
ฮะ ดัก
เออสาลีต้องอยู่ไหม
อ้าวมาอีกแล้วครับ โอ้ดูครับ ได้สำหรับเราไงเนาะ อันนั้นเซอร์ดูนี่มั้ย อันนั้นเรียงอันนี้ไม่รู้มั้ย อันเรียงให้อย่างบืน ตะเป้เนี่ย เบื่อก้านะ
แต่เป้ ถอยทางนี้ออกหน่อย
ช่วยช่วยเรียงหน่อยไม่ได้ทำไงได้นะมันมันสุดวิสัยแล้วเออถ้าเรียงงี้ไม่ได้เลยถ้าเรียงงี้มันพอคลิปขึ้นได้เยอะเออนั่น โอ้ขอบคุณครับเป็นงั้นเลยครับถ้ายังนานเนาะ อ่าตกตก รถพ่วงรออยู่ขึ้นอยู่เลยวันนี้ โอ้กลางหลังเลยฮะ สาวๆเห็นไม่ได้แล้วนี่กลางกลางนะ <laughs> อันนั้นมันรู้ไหมนะ นี่เนาะ สีเขียวแล้วนะที่ เดินหน้าดีกว่า เออ เอ้า เจ้าเนี่ยบ้าง เสียแล้ว อ่ะป๊อป ตรงนู้นเลย ได้พัง
เดี๋ยวลงนั่นแหละ
ล้ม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 ใส่ขา อ่ะผมก็บอกอยู่ไหม อยู่ไหนหน้าไหน อ้าวบ่เร็วไง เฮีย อ๋อ เออพอ โอ้ เอาขึ้นมาได้เว้ยไม้ขนาดนี้ อ๋อ ถ้าเรียงได้ได้แจ๋วเลยครับ ตอนขึ้นไม่ยากนะถ้าอย่างนี้เนาะ ช่วยกันครับช่วยกันระวังด้วยลูกพี่ อ่าพี่น้อง ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้ขึ้นดีนะพี่เนาะ ก็จะตักนะ รวมด้วยช่วยกัน เออเจ้าของก็ไม่ได้มองตามมาตาเรือมาช่วยกันเลยเนาะ ไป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  ไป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 
เอานี่ออกได้ไหมล่ะ เล็กนะ ไม่เป็นไร
โอ้ท่อนเบอเริ่มเลยครับ ตอนเราขึ้นมานี่สุดยอดมากเลยเนาะ อ้าวอ้าวโอ้ยทุ่มวัวพี่น้อง ท่อนเบอเริ่มเลย อ่ะช่วยกันครับขอบคุณมากมากเลยนี่ร่วมด้วยช่วยกันไปครับ โอ้ เดี๋ยววันนี้จะแจ้งช่างไว้ให้มาดูแต่เช้าครับ ไม้กองเต็มบ้านเลยนะฮะ
ลอยลอยลอย
เอาสุดยอดครับเทคนิคเทคนิค ที่นี้ถ้าขึ้นรถตักแป๊บเดียวเต็มไหมเนาะที่ เครื่องบนดีไหมเนี่ยอย่างงี้ ไม้นั้นสวยมากเลยเนาะ
มาช่วงหลังกันในค่อยตัดการกันเลย
บ่
อย่างเกณฑ์นะครับ
ใช้ได้ไหม เอาละ
ในการจะตะบนไหม
บ่ เอาละสนามได้สนามได้ถอยไปเลย รวมด้วยช่วยกันครับวันนี้ วุ่นวายกันทั้งไปใหญ่ครับวุ่นวายกันหมดเลย
เฮ้ยเรียนมาหน่อย ว่าดังเจาะแล้วนะ เออ ดังเงี้ยโตเหรอ
ติเสด็จกุ้ยเนาะ
ในการเที่ยวนี่มัน ยาวดู
เอาอยู่ เดี๋ยวตอนเช้าให้เขามาซ่อมแต่เช้าไป เดี๋ยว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 โบ เดี๋ยวหน้าจะไปทางเนาะ สิสิเอาใหญ่ลงก่อนสิ ต้องเรียงแน่เรียงดีๆนะ ไอ้ก็เซ็งละละอะไรกล้าหมด ทรมานสุดๆเลยล่ะ ไม้กองพื้นครับประมาณสิบตันแล้วนี้ยังไม่ถึงเย็นเลย อ่ะ ไปล้มพี่ล้ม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  ระวังระวัง พี่วางทางขาก่อนดิวางทางขาข้างล่างก่อน วางข้างล่างกับพื้นเลยเลยอ่า โอ้เหนื่อยไปแล้วเนาะเจอแบบนี้เหนื่อยเลยครับ เจอบ่อยมากเลยเหตุการณ์แบบนี้ช่วงนี้ ได้มีปัญหา อ่ะสู้กันต่อไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ